ในปัจจุบันนี้โลกของเรามีประชากรทั้งหมดประมาณ แปดพัน กว่าล้านคน เพื่อนๆคิดว่ายากไหมคะ ที่เราจะได้รู้จักหรือพบเจอและเป็นเพื่อนและสนิทกับคนบางคน ในความเชื่อนะคะ เชื่อว่าเราได้เกิดมาเจอกันไม่ใช่เรื่องแปลกหรือเรื่องบังเอิญค่ะ เราต้องเคยทำบุญร่วมกันมาค่ะ มีเรื่องหนึ่งจะเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ เด็กผู้ชายคนหนึ่งชื่ออเล็ก อายุ หก ขวบ เป็นลูกครึ่งอเมริกันและบราซิลค่ะ และเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อซินดี้ อายุ หก ขวบ เป็นลูกครึ่งอังกฤษฝรั่งเศสค่ะ ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่อเมริกา ช่วงพักกลางวัน หลังจากที่กินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆมาวิ่งเล่นที่สนามเด็กเล่นของโรงเรียนค่ะ แล้วบังเอิญชนกัน ก็เลยรู้จักกันค่ะ ทั้งคู่วิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานค่ะ หลังจากนั้นในทุกๆวันช่วงเวลาพักเที่ยง เด็กๆก็จะมาวิ่งเล่นด้วยกันอยู่เสมอค่ะ วันหนึ่งอเล็กพูดกับซินดี้ว่า ฉันเป็น BF ของเธอ ซินดี้มองหน้าอเล็กแล้วถามไปว่า BF คืออะไร อเล็กหัวเราะและตอบไปว่า BF คือ Best Friend ไงล่ะ Best Friend หมายถึงเพื่อนที่ดีที่สุดค่ะ หลายปีผ่านไปค่ะ วันหนึ่งซินดี้และอเล็กไปเที่ยวทะเลกัน ทั้งคู่กำลังยืนมองดูพระอาทิตย์ตกดินค่ะ อเล็กพูดกับซินดี้ว่า ผมเป็น BF ของคุณนะ เมื่อซินดี้ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกเขินอาย แล้วถามไปว่า BF คืออะไร อเล็กยิ้มมุมปาก แล้วบอกว่า BF ก็คือ boyfriend ของคุณไงล่ะ ผมเป็นแฟนของคุณนะ หลังจากที่พวกเขาเรียนจบ ได้ทำงานกันไปหลายปี พวกเขาก็ได้ตัดสินใจแต่งงานกันค่ะ พวกเขาทั้งคู่มีลูกชายที่น่ารักด้วยกันหนึ่งคน วันหนึ่งในขณะที่อเล็กและซินดี้เดินจูงลูกชายอยู่ในสวนดอกไม้ อเล็กก็พูดกับซินดี้ว่า ผมเป็น BF ของคุณนะ ซินดี้ถามอเล็กด้วยสีหน้าอ่อนโยนยิ้มแย้มว่า BF คืออะไร อเล็กมองหน้าซินดี้และมองหน้าลูกชายด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความสุข และตอบว่า Baby Father ไงล่ะ ผมเป็นพ่อของลูกคุณ เวลาผ่านไปด้วยความรวดเร็วเมื่อทั้งคู่เข้าสู่วัยเกษียณ เช้าวันหนึ่งทั้งคู่นั่งดื่มชาอยู่ในสวนที่บ้าน อเล็กก็พูดกับซินดี้ว่า ฉันเป็น BF ของเธอนะ ซินดี้หันมองสามีของเธอ แล้วถามอเล็กกลับไปว่า BF คืออะไร อเล็กหันมองหน้าซินดี้ด้วยสายตาที่อบอุ่น แล้วพูดว่า BF คือ Be forever แปลว่าชั่วกัลปาวสานค่ะ หรือว่าตลอดไป อยากจะบอกเพื่อนๆว่าการพบเจอของพวกเราบนโลกใบนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เวลาของพวกเราผ่านไปอย่างรวดเร็ว อย่าลืมใส่ใจให้ความรักกับคนรอบๆตัวกับครอบครัวของเรานะคะ